สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดินฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว วันนี้นักข่าวพลเมือง Citizen Reporter นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ลงพื้นที่ไปหมู่บ้านไทดำ ตำบลนาป่าหนาด จังหวัดเลยค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงคานราวประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ที่นี่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแบบดั้งเดิมของชาวไทดำไว้ค่ะ รวมถึงการทอผ้าที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
กิจกรรมในทุกๆวันของพี่นงนุช ไพศูลย์ คือการทอผ้าซิ่น ซึ่งเป็นเครื่องแต่งกายที่มีเอกลักษณ์ และมีการพัฒนาลายผ้า เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าหรือผู้ที่สนใจ
มันจะเป็นเราก็จะประยุกต์แบบผ้าสีตะกอที่ทอให้ดู เราจะประยุกต์ขึ้นมาให้มันมีแตกต่างจากผ้าลายพื้นฐานอะไรอย่างนี้แต่ก่อนผ้าลายพื้นฐานมันจะ มันจะเรียบง่ายเกินไปเราก็ หาวิธีแบบว่าทำให้มันแปลกแหวกแนวออกไปอย่างนี้ค่ะก็มีผ้าผ้าลายนางหานสีตะกอค่ะดูดีๆมันจะมีเป็นลายเป็นดอก เขาเรียกลายดอกลายลูกแก้วลายอะไรอย่างเงี้ยแต่ผ้าแบบผ้าพื้นฐานมันก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบไม่ ไม่มีลายอะไรเลยค่ะ
ซึ่งพี่นงนุชนั้นเป็นลูกหลานชาวไทดำ ที่ได้สืบทอดวัฒนธรรมการทอผ้าซิ่น ที่เป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น
ไทดำเราน่ะสมัยก่อนรุ่นปู่ย่าตาทวดเนาะ ยกย้ายถิ่นฐานมาแล้วทีนี้ก็ทอผ้าใส่ กันเองเพราะว่าไม่ไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหนทอเป็นผ้าฝ้ายปลูกฝ้ายแล้วก็มาเข็นฝ้ายอิ่วฝ้าย ปั่นเป็นเส้นแล้วก็ทอแล้วทีนี้พอเราทำลายนู้นลายนี้ขึ้นมาเยอะแยะจากนั้นเราก็จะมาทำเป็นผ้าลายดั้งเดิม
วิถีชีวิตของชาวบ้านในหมู่บ้านจะยึดเอาการทอผ้าเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้
เริ่มแรกเนาะพอเรามีศูนย์แล้วก็มีเรื่องของทางราชการส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพขึ้นมามีบทบาทในเรื่องทอผ้าเรื่องอะไรต่างๆจากนั้นพัฒนาลายผ้าอื่นๆไปด้วยก็ได้ส่งออกสู่ตลาดเช่นที่เมืองทองมั่งที่ไหนเราไปกันบ่อยค่ะ แต่มาช่วงนี้พอผ้ามันดังจริงๆเราก็ได้จัดจำหน่ายในหมู่บ้าน นะคะ
ชีวิตก็เปลี่ยนด้วยดีความ ค้าขายก็ รู้สึกว่ามันดีขึ้นครับ
ด้วยเหตุนี้ศูนย์วัฒนธรรมไทดำจึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมในการจำหน่ายสินค้าของคนในชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของพวกเขาเหล่านี้
คนในชุมชนเนาะมองเห็นว่าวัฒนธรรมของเรามันกำลังจะเสื่อมถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ฟื้นฟูเอาไว้ เพราะว่าลูกหลานชนรุ่นหลังที่เกิดมาก็จะไม่รู้เลยว่าการแต่งกายไทยดำเป็นยังไง การพูดยังไงภาษาพูดภาษาเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมารวมตัวกันแล้วก็มาคุยกันในคณะผู้นำหมู่บ้านนะคะ ก็เลยมีการบอกว่าสร้างศูนย์วัฒนธรรมไทยดำขึ้น แล้วก็มารวมตัวให้เป็นจุดยืน จากนั้นเราก็มาฟื้นฟูสิ่งเก่าๆขึ้นมา
และในปัจจุบันงานทอผ้าประยุกต์สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวไทดำ ซึ่งเป็นผลจากการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย
ปัจจุบันการประยุกต์ลวดลายให้สอดคล้องตามยุคสมัย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสังคมปัจจุบันนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัวมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารนี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ